เริ่ม เอาทางป่า ต้อนรับบุญกฐินวันที่สี่สิงหาคม เอ้ยพฤศจิกา ของบ้านนครศรีวิไล ทั้งรถเจ็ดรถไถมาช่วยกัน โอ้มีคมดีเนาะ กิจกรรมร่วมกันสองชาวบ้านนครศรีวิไล โอ้ เอาโพเอาโพอันนั้นเนี่ยเพิ่นแน่เนี่ยงัวที่เขาไปกินเขาเพิ่น งัวที่เขากินเขาเพิ่นวะ